ดีครับทุกคน วันนี้ผมมี นี่ ไข่ดาบพิฆาตอสูรหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาในประเทศไทย ปรบมือ ปบดังไม่ได้ เดี๋ยวไข่ร่วง ผมใช้เวลาตั้งไข่เนี่ย10 นาทีกว่าเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะ คงไม่มีใครแบบมาตั้งไข่เล่นแบบผมแล้วแหละ เปิดคลิปมาอย่างเงี้ย ส่วนวันเนี้ยเราจะมาดูกันว่าไอ้ไข่พวกนี้มันมีอะไรอยู่ข้างใน ก็คือมันที่ผมเห็นนะ มันเต็มไปหมดเลย ก็คือเราต้องมาสุ่มดูว่ามีอะไรมั่ง เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในไข่เนี่ย มันจะมีอะไรนี่ร่วงจนได้ ว่าจะจับให้มันไวๆแล้วแบบ ไม่ร่วงเนาะทำไม่ได้ มาเรามาดูดีกว่า มา เรามาต่อไข่ดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรนะ มันไม่ออก ว่าไป แกะดีๆเถอะ <laughs> ต้องเจาะยังไงนะ อย่างนี้ไหมอิช ยื่นไป ทำงานสิเจ้าคัตเตอร์ทำงานไป เรามาดูสิฟองแรกเราจะได้อะไร ไข่ดำอ่ะทุกคน ไข่ทุกคนสีดำเหมือนกันไหม เฮ้ย อะไรอยู่ข้างใน มีลูกอม ลูกอมเหรอ อุ๊ย พวงอะไรสักอย่าง เป็นอิโนสุเกะนะทุกคน แล้วก็จะมี อุ้ยน่ารัก สติกเกอร์ เนซึโกะ เอาได้เนซึโกะด้วย แล้วก็ได้อิโนสุเกะลายการ์ตูนการ์ตูน ก็คือการ์ตูนการ์ตูน <laughs> เข้าใจใช่ไหม แล้วก็จะมีที่บ่งบอกว่า อ๋อ นี่ มันจะบอกว่าเราอ่ะ จะสะสมอะไรได้บ้าง จะมีสติกเกอร์ 36 ดีไซน์ 36 แบบ แล้วก็จะมีตัว stamper เขาเรียกอะไรนะ ที่มันนั่นแหละ ตัวสแตมป์อะ แล้วก็ wristband puffy keychain อันนี้นะ นี่ เป็นพวงกุญแจ แล้วก็ magnet book เป็นแม่เหล็กเหรอ น่าจะเป็นแม่เหล็กแหละ เขียนว่า magnet อันนี้แปลว่าแม่เหล็กใช่ไหม แต่มันเขียนว่า book ที่คั่นหนังสือหรือเปล่า แล้วก็จะมีนี่เข็มกลัด โอเค เราไปเปิดที่เหลือดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะ มา ผมไปแกะมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเหลือไข่ดำอยู่4ฟอง อันที่2เป็นอะไร ก็จะมีตัวนี้บอกอีกแล้วว่าได้อะไรบ้าง โอ้ โห อ้าวได้3ใบเลยเหรอ โอ้ยแล้วก็มีเข็มกลัดเรนโกคุมีอะไรอีกไหม หมดแล้ว นี่ เป็นดากิ2ใบทุกคนว้าว ว้าวสติกเกอร์ก็คือแบบน่าจะแถมมาอยู่แล้วแหละ เนาะ มาไปต่อไปอย่าช้า สติกเกอร์อีกแล้ว อันนี้ได้2ใบอันตะกี้ก็ได้2ใบนะนี่เนซึโกะ โอ้ได้อีกแล้วเว้ยแล้วได้เซนิมิด้วยนะ เอ้ยเซอีกแล้วซานามิสิ <laughs> ไว้ไหนดิ ตะกี้อ๋ออยู่นี่เอ้าอุ้ยทุกคน ไอ้นี่สโกะอุ้ยดูดี คือผมอยากได้อันนี้อุ้ยอ๋อแล้วด้านหลังมันจะมีเป็นสลับลาย โอเคเฟี้ยวมาก อ๋อ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าเป็นอะไรนะเปิดไข่ฟองเงินก่อนโอ้โต๊ะตอนนี้ผมรกมากเลย เอาลกไปลกไปเยอะๆอ๋อเอเดสแตมเปอร์ทันจิโร่แน่ๆสีเขียวอย่างงี้ โอ้ยนี่เนซึโกะอีกแล้ววันนี้ เนซึโกะ3ใบแล้วนะแต่อยากได้ลายการ์ตูนนะ แล้วก็มีซานิมิ <laughs> สแตมเปอร์ทันจิโร่อุ้ย อันนี้มันลายการ์ตูนนี่ทุกคนเนี่ย การ์ตูนนะ <laughs> ฟองสุดท้ายเราหาอะไรได้บ้างวะ ก็คืออยากได้อ๋อ wristband โอ้โห ได้เข็มกัดวะทุกคน เว้ยได้อุยซุยโอ้โหได้แต่เสาหลักนะโอ้ย น้องมิซึริเดี๋ยวออกมาซีซั่นล่าสุดนี่เอ้ยไม่ใช่ล่าสุดเขาเรียกว่าซีซั่นถัดไปที่กำลังจะออกโอ้ยได้อุยซุยการ์ตูนการ์ตูน <laughs> การ์ตูน หมดแล้วไม่มีแล้วหมดโบปี และนี่คือของทั้งหมดที่เราสุ่มได้จากไข่5ฟอง ส่วนอันเนี้ย รู้สึกมันจะเป็นแม่เหล็กนะทุกคนผมไป test มาแล้วแล้วก็มันกางออกมาอย่างนี้ได้ด้วย นี่มันก็จะดูด ไหม เหมือนเป็นที่คั่นหนังสือด้วยนะ เหมือนเราจะได้ครบเกือบทุกแบบเลยนะทุกคน หมายถึงแบบประเภทของที่เราควรจะสุ่มได้เรามีพวงกุญแจเราได้แล้วเข็มกลัดเราได้แล้ว แม่เหล็ก ได้แล้วสแตมเปอร์ได้แล้วสติกเกอร์ได้แล้วยกเว้น wristband ทำไมไม่ออกมาไม่เข้าใจ <laughs> ออกมาก็ครบแล้วทุกคน1 2 3 4 5พวกเราได้5แบบเลย ก็คือสติกเกอร์มันมาไข่ทุกใบอยู่แล้ว ส่วนอันนี้เป็นของที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยนะผมไปดูใน YouTube คนอื่นมาที่คนเขาลงอ่ะ ผมก็ดูแบบมาว่าแบบมีอะไรมั่งอันนี้เป็นอันที่อยากได้ที่สุดเลยนะเนซึโกะดูดิ อีได้เฉย แต่เราก็ขาด wristband ไม่งั้นเราก็ครบทุกแบบเลยอะแค่5ฟองก็ครบทุกแบบเลยเนาะ เสี <laughs> ยดายแต่ไม่เป็นไร พวงกุญแจก็อยากได้นะเท่มากเลยทุกคน น่ารักอะถ้าเป็นเนซึโกะก็ดีนะ <laughs> นั่นแหละโอ้แต่ได้นี้ก็ เกินคาดละได้เฉยเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Peace.